ว่านทิพย์ Cleansing Oil นะคะ มาชมกันว่าทำความสะอาดได้ดีแค่ไหนนะคะ อันนี้เป็นแบบ oil นะคะ อ้าวขออภัยค่ะลืมเปิด เป็นแบบ oil ใช้ไม่เยอะนะคะ บางคนสงสัยว่าถ้าเป็น oil เนี่ยมันจะทำให้เราเป็นสิวอุดตันหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่เป็นสิวอุดตันนะคะ คนเป็นสิวใช้ได้เหมาะเลยค่ะ จะทำให้ล้างรูขุมขน นุ่มตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ว่านทิพย์ TSW นะคะ สนใจทักแชท add ไลน์แม่ค้าได้นะคะ ถึงจะแต่งหน้าหนา มากแค่ไหน ว่านทิพย์เอาอยู่ค่ะ